สำหรับแฟนพันธุ์แท้ตระกูล Honda แนะนำคันนี้เลย Honda Brio Amaze รุ่นตัว V ปี 2018 รูปแบบดีไซน์สวยงามกระทัดรัด เหมาะกับการขับขี่ขึ้นลงสะดวกสบาย สามารถเดินทางได้ไม่ว่าจะใกล้ไกลได้หมด เป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ ล้อแม็กขอบ 14 แถมยางสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เครื่องเล่น CD MP3 มีช่องเสียบ AUX USB เกียร์ออโต้ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ ภายในดีไซน์สวยงาม ชุดแต่งเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายนะคะ ด้านหลังกว้างบรรจุสิ่งของได้เยอะค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี 90 แรงม้า เป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากค่ะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอน เป็นรถมือสองสภาพ 95% ในราคาแค่ 361,000 บาท ค่างวดเบาๆเพียง 6,289 บาทค่ะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของได้ แค่ฝากเบอร์ หรือติดต่อจุ๊บแจง 0910618387 ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ